สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้เรามาเช็คพลังงาน random นะคะจะใช้ชื่อว่า เช็คพลังงานในพลังงานของเขาอะค่ะว่าตอนนี้เขามองคุณแบบไหนแบบไหนหรือว่าเขารู้สึกกับคุณยังไงนะคะแล้วแต่ไพ่จะบอกแล้วกันนะคะโอเคอะเขามองคุณยังไงในเวลานี้เขารู้สึกแล้วก็มองคุณยังไงในเวลานี้นะคะ ขอให้ไพ่ออกมาอุ้ยเด้งมาละใบหนึ่ง อุ้ยทำไม The Emperor กลับหัว The Emperor กลับหัวหมายถึงว่า เหมือนคนที่แบบอีโก้ปี๊ดเลยนะตอนแรกอะคือเป็นคนที่มีตัวตัวตนของตัวเองสูงมากแล้วก็แบบไม่ยอมแพ้ใครไม่ยอมจำนนให้ใครคนคนนี้คือแบบหยิ่งในศักดิ์ศรีรักตัวเองแบบสูงปี๊ดแต่ตอนนี้มันเด้งออกมาเป็นกลับหัวทำไมเขาถึงรู้สึกว่าบางครั้งเขาต้องต้องแบบเขารู้สึกว่าเขาสูญเสียความเป็นตัวเองอะเออทำไมเป็นอย่างนั้นนะคะ The Emperor กลับหัว The Hierophant คนคนนี้อยู่กับตัวเองใช้เวลาอยู่กับตัวเองและความคิดของตัวเองแล้วก็อาจจะใช้เหมือนคนที่แบบว่าดูไหมนั่งอยู่กับตัวเองแล้วเหมือนคนใกล้ใกล้บ้า โอ้นี่ขำๆนะคะแต่ผู้ชายดูดินั่งสมาธิอะไรมานั่งหัวเราะดูดิ เหมือนคนที่อยู่กับตัวเองนั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าดูแบบ เป็นแบบเหมือนอยู่แล้วไม่ไม่นิ่งอ่ะเหมือนฟุ้งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยแล้วไงต่อเขาคิดถึง Queen of Pentacles คนคนหนึ่งที่นิ่งนิ่งมากๆนิ่งจากความสัมพันธ์ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่คุยไม่ไม่ติดต่อหรือว่าคุณนิ่งอยู่ใน safe zone ของคนจริงๆอ่ะเป็นไปได้ว่าคนคนนั้นน่าจะเออก็คือคุณนั่นแหละนะเพราะเรามาเช็คพลังงานของเขาว่าเขารู้สึกไงกับคุณเขารู้สึกว่าคุณนั้นนิ่งมาก Queen of Pentacles นะ Queen of Pentacles ตอนนี้คุณเป็นอะไรทำไมคุณนิ่งคุณไม่คุยบางคนมีปัญหากันปะเนี่ย Knight of Cups คนคนนี้ดูดิมันเหมือนคนที่อยากจะจะง้อเหมือนกันนะเนี่ยแต่ยังไม่ทำอะไรนั่งนิ่งๆแต่ถือดอกไม้แล้วก็มีจดหมายด้วยอ่ะเห็นปะเหมือนแบบอยากคุยอยากอยากอยากง้อแต่ก็ปกตินะคุณน่าจะไม่ใช่คนนิ่งปะเอออาจจะเป็นคนที่คุยเก่งหรือว่าทักทายปะตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาอะเหมือนกับเขาตื่นกันนะ The Hierophant นะเหมือนกับเขาคิดอะไรได้หรือคิดหาทางออกที่มันแบบเหมือนคนที่คิดตลอดเวลาหาทางออกตลอดเวลาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคิดไปคิดมาอุ้ยโอ้เพี้ยน <laughs> เพี้ยนไปละแล้วก็ The Emperor กลับหัวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่สูญความสูญเสียเสียศูนย์อะไรบอกไม่ถูกนะแล้วก็มี Knight of Cups ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่แบบอยากจะทำอะไรสักอย่างซึ่งเป็นเป็นเรื่องราวดีๆมันมันขึ้นมันขึ้นมาอ่านหมดเลยอ่ะเก้าไม้เท้าเพราะเขามองคุณว่าตอนนี้คุณตั้งกำแพงให้เขาแล้วคุณมองเขามองคุณว่าผู้หญิงคนนี้นะมองด้วยสายตาที่แบบเละๆอ่ะประมาณว่าแกแกอย่าเข้ามานะถ้าแกเข้ามานะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอดีแน่คุณตั้งกำแพงอ่ะประมาณว่าเดี๋ยวเจอก่อนนะหยุมหัวแกให้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่เป็นอย่างนั้นอุ้ยคุณเขามองว่าคุณหันหลังให้กับความสัมพันธ์เขารู้สึกแปดถ้วยเขารู้สึกว่ารอบเนี้ยคุณเอาจริงเว้ยเขาไม่รู้สึกว่าเฮ้ยอ้าวแสดงว่ามีประเด็นกันแล้วคู่เนี้ยใช่ไหมรอบเนี้ยคุณคุณน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ที่ที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเอาจริงแล้วก็นิ่งมากนิ่งจริงนิ่งนิ่งผิดปกติเขารู้สึกแบบนั้นละสิบดาบก็มาแสดงว่าเขาอะมองว่าตอนนี้คุณสาหัสแล้วก็รู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่คุณหันหลังเลยคุณไม่เอาเลยคุณรู้สึกว่า ถ้าความสัมพันธ์มันห่วยขนาดนี้หรือว่าความสัมพันธ์น่ะมันมีแต่ toxic มีแต่นำพามาซึ่งความไม่โอเคให้แก่คุณน่ะคุณก็พร้อมที่จะหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้แล้วแล้วฉันก็เป็นก้าวไม้เท้าซึ่งจริงคุณไม่ใช่คนแบบนี้คุณไม่ใช่คนถือถือไม้มีไม้เท้าห้อมล้อมขนาดนี้ตอนนี้คุณมีกำแพงให้รู้สึกว่าคนอย่างฉันน่ะก็ไม่ใช่ว่าจะยอมใครเสมอไปนะตัวเขาเองอ่ะก้าวดาบนะก้าวดาบคือเขารู้สึกเครียดกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเขาพยายามคิดน่ะเขาถึงถึงบอกว่ามันเป็น Hierophant ที่แบบ Hierophant ที่ปกติเป็นไพ่ที่แบบเออดีนะเป็นอะไรที่แบบตื่นหาทางออกอะไรได้เป็นไพ่พระใช่ป่ะแล้วแล้วของเขานี่คือแบบคิดว่านั่งขำนั่งแบบเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย ต้องเข้าใจที่แม่หมอสื่อนะมันมันเหมือนคนที่แบบว่า แบบว่าใกล้ใกล้ใกล้ฟุ้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วคนนี้ก้าวดาบคือเครียดโหแบบหนักอะสาหัสเหมือนกันนะเขาอะแล้วยังไง เพราะเขามองว่าทำไมอ่ะ Queen of Wands ปกติคุณจะเป็นคนที่แบบร่าเริงแล้วเป็นคนที่ให้อภัยแล้วเป็นคนที่แบบ ทักทายเป็นคนที่แบบ พูดตลอดหรือว่าเฮ้ยคุณไม่ใช่ไม่ใช่เก้าไม้เท้าแบบนี้คุณเป็นคนร่าเริงกว่านี้แต่ตอนนี้คุณเป็น Queen of Pentacles แล้วก็โหยสภาพคุณคือแบบว่าหันหลังเลยอะสะบักสะบอมนิ่งแล้วก็แบบ จากที่คนเคยร่าเริงคนที่สดใสแล้วก็แบบส่งนั้นส่งนี้ทักทายเขาอะคุณคุณเป็นเก้าไม้เท้าที่พร้อมที่จะป้องกันตัวเองแล้วพร้อมที่จะถ้าเขาเข้ามาไม่ถูกที่ถูกทางหรือว่าหาเรื่องคุณอีกอะคุณคุณจะเอาไม้เนี่ยตีเลยนะตีหัว <laughs> วิจะเดินโดนอะไรปะเนี่ยนะเราพูดขำๆนะไม่ใช่นั่นเดี๋ยวจะมาอะไรติดอะไรอีก เจ็ดถ้วยเขารู้สึกว่าตอนนี้สิ่งที่เขาสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณแล้วเขาอะมันถูกมันมันพังอะถ้วยปกติอะคือคว่ำหมดเลยอะมันเหมือนรู้สึกความสูญเสียความความตกใจความเสียดายกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าเฮ้ยมันเกิดเรื่องมันเกิดเหตุการณ์รุนแรงคือถ้วยอะคว่ำหมดความหวังความฝันหรือว่าความรู้สึกดีๆที่เคยมีอะถูกเทออกลงน้ำลงอะไรไปหมดเลยอะเขารู้สึกแบบนั้นนะเฮ้ยเอาจริงๆนะเขาสี่ดาบนะเขารู้สึกว่า เขาอยู่กับตัวเขาเองใช่ปะแล้วเขาก็เครียดมากอะ มันต้องเกิดเรื่องราวใช่ไหมพวกคุณอะเครียดมากแล้วก็แบบเหมือนกับเขาพักใจอะ พักใจพักใจพักความสัมพันธ์หรือว่า ในขณะที่เขาพักแล้วอยู่กับตัวเขาเองอะมันยังมีหัวใจอยู่อยู่ตรงนี้นะเขารู้สึกว่ามันมันมีบางอย่างที่เขาเขาไม่รู้จะทำยังไงอะเออเหมือนคนที่หาทางออกไม่เจออะเลยต้องพักมันไว้ก่อนอะเขาพยายามหาทางออกนะเพราะว่า The Wheel of Fortune เกิดขึ้นถ้าไพ่ใบนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยเขาอยากเขาอยากจะให้มันความสัมพันธ์เนี้ยมันวนกลับมาดีกันอีกครั้งหนึ่งอะแต่คุณดูดิคุณเหยียบอยู่บน <laughs> คุณเหยียบอยู่บนวงกลมเนี่ยเหมือนกับว่า เหมือนคุณอยู่นอกนอกวงโคจร ทำไมเป็นพลังงานนี้วะเหมือนคุณไปอยู่นอกวงโคจรแล้วแบบแล้วมันจะกลับมายังไงอะแล้วจะกลับมาไหมเธอเธอจะเอาฉันอีกไหมเธอจะวนกลับมาคุยกับฉันอีกไหมอย่างเงี้ยแล้วคุณแบบว่าเออก็ได้ฉันไปแล้วนะถ้าเธอทำนิสัยเดิมแบบนี้ฉันฉันเคยพูดไว้แล้วแล้วถ้าเกิดยังเป็นแบบนี้อีกนะ ไม่สนละฉันก็ไม่สนละคราวนี้ให้มันจบเถิดคุณพร้อมจะเจ็บอะเจ็บแต่จบอะไรเงี้ยอารมณ์แบบนั้นเลยอะส่วนเขาก็มองแบบนี้เลยนะว่าคุณอยู่เหนือวงโคจรที่จะควบคุมได้ เหมือนกับคุณแบบ เป็นคนที่ควบคุมยากไปแล้วอะมันเหมือนกับคุณแบบเขาไม่รู้เลยว่าเขาจะสามารถดึงกลับมาในวงนี้ได้ยังไงเพราะปกติเนี่ยถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุตินะสำหรับคู่กรณีของคุณกับคุณอะถ้ามันมีปัญหากันในช่วงเวลานี้มีการทะเลาะหรือว่ามีการพูดอะไรที่ที่ใส่กันหรือว่ามีปัญหามีประเด็นกันแล้วแล้วแล้วแต่เขารู้สึกว่ารอบนี้เป็นเป็นสิ่งที่คุณแบบ อยากหลุดพ้นจริงๆอะคุณรู้สึกว่าคุณแบบ ไม่ไหวหรืออะไรบางอย่างแล้วคุณแล้วเขารู้สึกว่าปกติอะมันจะไม่นานแล้วเดี๋ยวคุณจะต้องง้อหรือคุยอะแต่ตอนนี้มันรู้สึกว่ามันมันมันเกินเวลาที่เขาคิดอะมันเหมือนเกินเวลาที่เขาคิดไปแล้วอะ เนี่ยเจ็ดเหรียญสำหรับบางคนถ้าใครที่เงียบหายกันไปเจ็ดชั่วโมงน้อยไปเจ็ดวันขึ้นไปอย่างเงี้ยเขาจะเริ่มรู้สึกนึกถึงวันเวลาที่ที่เคยแบบสร้างสมมาในอดีตอะแล้วก็แบบปลูกปลูกมาเป็นต้นขนาดนี้ได้อะใช้เวลานานนะสำหรับบางคนเวลายาวนานเนี้ย เจ็ดเดือนก็น้อยไปเจ็ดปีขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะที่มันวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์แล้วปลูกกว่าจะปลูกให้มันงอกเงยพดรดน้ำพรวนดินได้ขนาดเนี้ยประคับประคองความสัมพันธ์เนี้ยแต่ตัวเขาเองอ่ะน่าจะเป็นฝ่ายที่ทำมันพังใช่ไหม น่าจะใช่ฝั่งเขาเพราะเป็นเดอะมูนอ่ะเพราะเขารู้สึกว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เขาไม่คาดคิดอ่ะตอนนี้เขาคิดมากมากๆเลยนะถ้าดี คือคนนี้นะถ้าแบบออกแนวแบบ ซึมซึมอยู่ในโลกของตัวเองได้เลยอ่ะใกล้แหละ <laughs> เพราะ The Hierophant แบบว่านั่งหัวเราะไปแล้วอะเห็นปะคือแบบเครียดมากแล้วก็แบบไม่รู้จะหาทางออกยังไงอะรู้สึกเสียใจด้วยนะรู้สึกนอนจมเนี่ยดูเหมือนคนที่แบบเสียใจแต่ไม่มีเรี่ยวแรงทำอะไรแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยน่าจะมีอะไรบางอย่าง โหห้าดาบก็มาเขาเครียดนะคุณเขารู้สึกว่าเขาเครียดเขาไม่รู้จะหาทางออกยังไงแต่คุณก็ไม่อยากจะทำอะไรอ่ะเพราะว่าคุณรู้สึกว่ารอบนี้มันมันคงสาหัสกับคุณไหมอ่ะเพราะสิบดาบมันไม่มีมากกว่าสิบดาบแล้วอ่ะถ้าคือสิบดาบคือแรงสุดแล้วอ่ะคือแรงสุดแล้วคือคือมันสุดทางแล้วจริงๆอย่างเงี้ยแล้วคุณก็เลยเลือกหันหลังเลยแบบว่าไม่ไหวแล้วกับคนคนนี้ถ้าเป็นนิสัยแบบนี้พูดอะไรไม่คิดหรือว่า พูดคือวันหลังอ่ะต้องต้องคิดก่อนพูดนิดนึงนะถ้าเกิดพูดแล้วทำลายทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เกิดคุณก็จะอยากจะถามเขาเหมือนกันว่าที่ผ่านมาที่มันพังมาหลายๆความสัมพันธ์ในตัวของตัวคุณน่ะ ไม่ใช่แค่สำหรับ เขาแล้วก็คุณอย่างเดียวอ่ะ มันน่าจะเกิดจากฝั่งเขาเป็นคนที่แบบใช้คำพูดที่ทำให้ทุกอย่างพังทลายได้อ่ะเอออย่างเงี้ยแล้วก็แบบมานั่งนึกเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองเห็นไหมอีกาอ้าปาก พูดพร่ำออกไปอ่ะแล้วมันก็เกิดการสูญเสียเกิดขึ้นอ่ะไม่รู้จักคิดอ่ะแล้วเขาจะทำอะไรหรือเปล่าอุ้ย Two of Cups ทำไมมันขึ้น Two of Cups วะเนี่ย คือเหมือนกับว่าเขามีความรู้สึกนะเขามีความรู้สึกแต่มันแต่มันมีบางอย่างที่เขาเป็นคนปากแข็งไหมเนี่ย King of Swords คนคนนี้ปากแข็งนะ คนคนนี้นี่คือ ให้ให้ง้างปากมาพูดยังไม่อยากจะพูดคำว่ารักเลยแต่ใจอะรู้สึกนะ เพราะไม่งั้นเขาจะไม่ขึ้นมาเป็นสี่ดาบเก้าดาบ The Moon The High Priestess เอ้ยไม่ใช่ The Moon แล้วก็เป็นห้าดาบอีกเขาเครียดมากเลยอะคุณจริงๆนะเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณปิดกั้นแล้วว่าเขาจะหาทางยังไงที่จะเปิดความรู้สึกให้กลับมาคุยกันให้รู้เรื่องได้วะเนี่ยอะไรเงี้ยถ้ามันตัดไปก็เดี๋ยวไปฟังเขายังนึกถึงวันเวลา Twin Flame ได้เนี่ยหนึ่ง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 เดี๋ยวเจอกัน random ต่อไปนะ